สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง พายผู้ชายน้องเนเปียจ้าสวัสดีค่ะหน่อย
เป็นจ้าสวยจ้าสวยแล้วจ้าสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
<laughs> ควันจะเอาสั่งไปใส่ควัน สั่งไว้ผูกบ่ ฝนสิมาแล้วค่ะ เขาบอกว่า มีพายุฝนลมกระโชกแรงมาสั่งเขาว่า เตรียมตัวนะคะสิเอาสั่งไว้ผูกนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็จะพามา ยังมาติ <laughs> พามายังแม่ พามาแพ็กนวดนะคะแพ็กนวดนะคะ
ค่ะพามาแพ็กนวดจ้ะ
น
โอ้ยปูตวดเด้อนี่
วดปู
จ้ะ
แม่จะดึงไปใส่นั่งเข้ามั่งนี่ก็ได้
บ้านตวดอยู่นี่ละน้ำบ่ท่วมเพราะว่านี่เพิ่นมีอันนี้เพิ่นมีท่อระบายน้ำก็เลยน้ำบ่ท่วมบ้านตวด โอ้อันนี้น้ำยาบ่นี่
ยาทาทองสร้างเอาไว้หันละ วันนี้จะพามาแพ็กนวดนะคะ นวดสีผึ้งนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า ปู่เฒ่าเพิ่นดังในเรื่อง
มหานิยม
เมตตามหานิยมนะคะ
เมตตามหานิยม
มาเมตตามหานิยมนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาแม่มาอธิบายอยู่
ค่ะตัวแทนค่ะ
ว่านวดสีผึ้งนี่คืออีหยัง
จ้ะ
มา อธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แต่ว่าเขาเคยลงไปแล้วเนาะแต่ปีกายแล้วเขาเคยลงคลิปไปแต่ปีกายแล้วแต่ว่าลงเกี่ยวกับน้ำมันสร้างบ่แม่นนวด
คัน แม่น
แต่ว่าตัวนี้เป็นนวดสีผึ้งที่หุงใส่สีผึ้งเดือนห้าผสมกับน้ำมันสร้างแม่นบ่แม่เป็นหยังเพิ่นคือเอาสีผึ้งเดือนห้ามาผสม
แม่น โอ้เพราะว่ามัน ขี้ผึ้งเดือนห้าเพิ่นว่าเป็นยา รักษาทั้งคนทั้ง เป็นน้ำหวานที่มี อิหยังเกาะ
เขาว่าจังไดเนาะสีผึ้งเดือนห้าเขาว่าคนฮักคนหอมคนตอมคือมิมเขาว่าเพราะว่า
ที่ คนฮักคนหอมน่ะเพราะว่าแม่นคนคือมิ้มเดือนห้าเพิ่นว่ามันสิหวานแรงว่าสิมีอันเกสรดอกไม้ต่างๆนานาเป็นสมุนไพรอีกรักษาโรคเพิ่นว่าเพราะเพิ่นว่าถ้ากิน
มิมเดือนห้านี่
น้ำผึ้งเดือนห้าเพิ่นว่า ต่อต้านโรคมะเร็ง
หลายอย่างเนาะหลายโรคเนาะ
ได้รักษาได้หลายโรคเพราะว่าขี้ผึ้งเดือนห้ามันเป็นยาว่าซั่นแล้วก็ทั้ง
เพราะว่า ช่วงนั้นเป็นผึ้งมิมเพิ่นสิมักไปเอาดอกไม้เพราะว่าเดือนห้านี่ดอกไม้สิออกหลาย
แม่น จะแม่นเดือนห้าเอาไม้เกสรดอกไม้
เกสรดอกนั้นดอกนี้เนาะมีแต่ยาเนาะ
ยาสมุนไพรเพิ่นว่าพอก็เลยเพิ่นว่าเป็นยาสมุนไพรต่อต้านโรคหลายๆอย่างมะเร็งในร่างกายเราก็ ล้างสารพิษได้นำเพราะว่าขี้ผึ้งเดือนห้าแล้วก็ขี้ผึ้งเดือนห้านี่ก็ใบขี้ผึ้งที่ง่วนหัวผึ้งแหมหัวมิ้มแหมเวลากินแล้วดูดแล้วก็เอาไปหุงเป็นสกัดออกมาเป็นแผ่นเป็นนวดเป็นขี้ผึ้งแล้วก็มาหุงใส่ คันอันดับแรกก็คือว่าน้ำมันช้าง แล้วก็มาหุงใส่ขี้ผึ้งเดือนห้าแล้วก็เป็นมหานิยมหลายๆอย่างว่าน
ปู่เพิ่นก็ลงคาถาเนาะ
หลายอย่างแล้วคาถา ถามเศียรหกงาพญาช้างโขงวิชาของนวดช้างโขงก็เลยได้กล่าวนามว่านวดช้างโขง
อุ้ยถ้าย่าเพิ่นได้เว้ามันมีหลายเรื่องที่สิให้เลาเว้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าฟังด้วยตัวเจ้าของเองนี่
มัน ค่ะ เพราะว่า ค่ะเคย
สิเว้าเพิ่นเว้านี่สิเว้าดนแรงเด้คุณพ่อคุณแม่มันมีหลายเรื่องหลายราวแรง
ค่ะที่เป็นวิชานวดช้างโขงเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ได้สืบต่อเนื่องมาแต่ตวดเนาะ
อือ
วิชาช้างโขงแต่ตวดมาเลยเพราะว่านี่ประกำนี่สิเป็นประกำของกำหลว
จ้ะ กำหลวงปืดก็คือหมอใหญ่สูงสุด
งปืด ปืดหมายถึงว่าหมอใหญ่ จ้ะหมอใหญ่ต่อหมอใหญ่ต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงพ่อ
มาเปิดสีผึ้งให้แม่ๆเบิ่ง
แต่พ่อ มาสิ้นสุดกับพ่อท้าวศาลางามหมอใหญ่
จ้ะ
ก็เลยรุ่นลูกรุ่นหลานก็เลยยังมี
มาเบิ่ง
พ่อยังไว้เฮ็ดให้ไว้เฮ็ดไว้อยู่
อันสีผึ้งค้าขายเมตตามหานิยมนะคะสีผึ้งค้าขายเบิ่งดูแพ็ค
จ้ะเป็นแม่บาง อันนี้เป็นไม้หยังบ่ฮู้เลยไม้ดำปึ๊ดเลยไม้
ใหม่ตั้งแต่สมัยใดบุนี่เนาะ
สมัยใดเกิดมาบ่ฮู้เลย <laughs> ของพ่
<laughs> ตั้งแต่แม่
อท้าวของปู่ทวดแล้วไม้สมัยนั้น
อันย่าบอกว่าเกิดมาก็เห็นโลดว่าซั่นย่าว่า
จ้ะเกิดมาก็เห็นเลยไม้ตัวนี้แต่โดนแล้วดำจนเหลี่ยมเลยนะ
สัตว์บ่ อันนี้นวดตัวนี้ปู่เลาเฮ็ดไว้ตั้งแต่เลาบ่ทันได้เสียชีวิตค่ะตั้งแต่เพิ่นหุงไว้ตั้งแต่บ่ทันได้เสียชีวิตเนาะแต่ก่อนหนูก็เคยลงแต่น้ำมันช้างอันนี้มาลงนวดสีผึ้งนะคะสิให้ย่าเลาแพ็คใส่ตลับเพราะว่าสิเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่แบบว่า FC เพิ่นบูชาเพิ่นเอาไปค้าขายนั่นนะนี่
ยังบ่ทันเสีย จ้ะ เอาอันนี้มาเอาหางมาใส่นำ
หางบ่
หางช้างมาใส่นำไปหาง
เอาแม่เปิดผ้าให้เอามาหางมาให้เดี๋ยวเด้อ
เรื่องนั้นน่ะแล้วยายจงเราเอาเฮ็ดอัน
แต่
เฮ็ดนั่นแหละ
คุณยายเราแพ็คใส่ให้ บ่ต้องอัดหลาย
เอาไปได้เป็นหมากเป็นผลเพิ่นว่าเป็นของค้าขายเป็นมหานิยม ไปค้าขายติดถือติดโตไปกะ ขันโตได้อีก เงินไหลนองทองไหลมาเพิ่นว่าเป็นมหานิยม จะมีหมู่สิบหมู่เศร้าไปนำตัว แต่ผู้ขานี่ถืออยู่
บ่ต้องใส่หลายเด้อ
เสียหลาย บ่เคย เต็มเลย เพราะว่าเต็มมันก็อัดบ่ได้
พอละพอละ เอาเกลือดออกเนี่ย
เอาหางช้างมาใส่นำ
เต็มอัดบ่ได้เด้นะ
เพิ่นว่าหางช้างปัดเป่า
อธิบายไปนำแหน่แม่เพิ่นก็ฟังอยู่
ทุกโศกโรคภัยออกเพิ่นว่าหางช้าง ปัดเป่าทุกโศกโรคภัย เอาหางช้างใส่นำ หางที่ทักแหวนนั่นแหละ เงินไหลนองทองไหลมาเพิ่นว่า มหานิยมก็อยู่นั่นหมดละ
เอาแม่ไปใส่
เอาอันนี้ใส่
เพิ่นใส่หางช้างเข้าไปนำจ้ะ ใส่หางช้างเข้าไปด้วยนะคะ อันฮะ
เอาไปอาบน้ำทาด้วยฝนมาเลย ลมมาเลยจะลม
เออบ่ยากดอก
ลมเอาขึ้นเฮียนดูแล้ว
อันนี้ อันชุดก่อนเนี่ยก็ชุดเดียวกันนี่แหละแต่ว่าตลับสีนั่นเบิดแล้วเนาะอันเพิ่นมาบูชาไป
แต่รับที่นั่นหมด บัดนี้เอาสีใส
เบิดแล้ว นะคะก็สิแพ็คไว้จั่งซี้ค่ะ นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใดสนใจนะคะก็ติดต่อมาหาหนูได้นะคะเดี๋ยวก็หรือว่าอยากรู้ข้อมูลอิหยังก็โทรมาหาหนูหรือโทรหาย่าก็ได้เพราะว่า
ติดต่อได้
ย่าเลาก็สิบอกว่าใช้แบบใดแบบใดจั่งซี้ค่ะ อันนี้ก็สิเอาเฮ็ดพิธีเดะนี่เฮ็ดแล้วแต่ผ่านพิธีมาแล้วล่ะแต่ย่าเลาก็สิบอกกล่าวให้อีก
บอกกล่าวอีก
บอกกล่าวให้อีกนะคะ
บอกกล่าวครูบาอาจารย์เจ้าของเพิ่นนั่นแหละ
บอกกล่าวให้อีกค่ะ
อันนี้หาง ที่ตัดเฮ็ดอันนี้ล่ะนี่ใส่ไปพร้อมแถมไปพร้อม ปัดเป่าทุกโศกโรคภัยออกไป
แต่ที่จริงอันเฮามีหวานนำเนาะแต่ว่างวดชุดก่อนนั่นแต่ว่าชุดนี้หวานหาบ่เห็น
นี่ <laughs>
<laughs> หาหวานบ่เห็นนะ คะเดี๋ยวถ้าหนูได้แพ็คงวดหน้าให้ย่าแพ็คให้งวดหน้าสิมีอันเกี่ยวกับไม้หอมไม้อิหยังมีอันมีอยู่แต่ว่าลืมหม้องไว้เดี๋ยวสิไปหาอีกอยู่ดอก แต่ว่าอยู่นี่ก็ดีคือกันค่ะปู่เลาลงคาถาอิหยังไว้เบิดซุอย่างเรียบร้อยแล้ว
ลงแล้ว ลงมหานิยมหมดแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เราก็สิบอกกล่าวเพิ่นอีกเทื่อก่อนสิส่งไปให้บอกกล่าวว่าผู้นั้นผู้นี้เอาไปใช้ให้เพิ่นไปซอยค้าขายซอยนั้นซอยนี้ ซอยหลายอย่างค่ะ สายขาวค่ะของปู่ เป็นสายขาวนะคะพุทธคุณดีนะคะ แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสิฮู้เนาะ
โอ้ เพิ่นเคยใส่แล้ว
เพิ่นเคยใช้แล้วนะคะ อันนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆก่อนเด้อค่ะ <laughs> ถ้านั่งแพ็คอยู่นี่โอ้ยร้อนแฮงค่ะแม่ๆจ๋าแดดไล่
<laughs>
อ่ะ เดี๋ยวสิให้ย่าเก็บใส่พานแล้วก็บอกกล่าวนะคะบอกกล่าวอันเฮ็ดให้เบิ่งนะคะว่าเป็นแบบใดแบบใดนะคะอ่ะเดี๋ย
เฮ็ดให้เบิ่งตัวอย่าง ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาจั่งซี้เนาะ
ว เอาใส่ซ้ำนี่ไว้ก่อนเนาะแม่
ส่ำนั้นล่ะ
บาดนี้ก็สิให้ย่าเราบอกกล่าวเด้อบัดนี้
โอ้ฝนมาแล้ว
ฝนสิไล่บ่แม่นหยังดอกมาถ่ายตอนฝนสิไล่มันสร้างก็สิฟ้าวไปอาบน้ำเอาฟ้าวไปเข้าป่าแล้วพุ่น
อันนี้ของผู้ใด
โอ้ยร้อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ที่สายที่กาเพิ่น
เหงื่อแตกเหงื่อแตนซันเดย์อยู่นี่เนี่ย ให้ย่าเราเก็บดอกไม้ให้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ให้ย่าเราเก็บดอกไม้ให้เฮ็ดแบบให้เบิ่งเป็นพิธีค่ะ นะคะ ไปแม่ไปหาปู่เลย นะคะ
สวดเด้อ นี่ ลูกสร้างของได้เพิ่นมาบูชาไปเป็นของค้ำของคูณเด้อ พระหางพระมี พระด้วย จิตบัญชาชาวบ้านเพิ่นลือไปใส่มีคนช่วยเหลือเป็นเหลือมีคนจำสู้
ทองเงินอยากเข้ากล้อง
ให้จังใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ เด้อครูบาอาจารย์ พญาสารช้างใหญ่ได้พญาช้างโขง
อันนี้คือบอกกล่าวปู่นะคะว่า
ตลอดทั้งปู่ทวดปู่ประกันกระเดนเด้อทวดเอ้ยพ่อเด้อครูบาอาจารย์
ถ้ามีแม่ FC คุณพ่อ FC นะคะบูชาไปใช้ก็ขอให้เป็นหมากเป็นผลนะคะ
งามเด้อ ไป
ในด้านการงานทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะค้าขายหน้าที่การงานทุกๆอย่างนะคะ
งานด้านการงาน เลี้ยงเงินเลี้ยงทอง
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เลี้ยงเงินเลี้ยงทองหน้าที่การงานธุรกิจการงานในรุ่งเรืองก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
หนังปลากำที่อยู่ด้านในอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ที่บ้านฟ้าไทบ้านเพิ่นลือ
แต่อายุหลายร้อยปีแล้วนะคะ200กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ทวดทวดทวดต่อทวดมาค่ะ
กาย200แล้ว
แบบนานมากๆเลยนะคะ หนังประกำที่ใช้คล้องช้างตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นทวดรุ่นทวดนะคะ เพิ่งได้มาอยู่กับลูกหลานเพิ่นค่ะ <laughs> โอ้ยพัดพรากไปนานหลายปีเพิ่งได้มาอยู่กับลูกกับหลานนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพิ่นกะมาค้ำมาคุ้นให้อยู่นี่ค่ะมารักสมรักษาลูกหลานอยู่นี่ค่ะ อยู่หมู่บ้านช้างนะคะ ไปไปไปลูกไปฝนสิมาแล้วเฝ้าไปคุณมืดมาแล้วค่ะ มืดมาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ตอนหยุดตรงฝ่าเอาสร้างเขาปลาเพราะว่าเขาบอกว่ามีลมกระโชกแรงนะคะ มาแล้วมืดมาแล้ว อันนี้ก็จะให้คุณย่านะคะ หลังจากที่เขาเอาอันบอกกล่าวเพิ่นแล้วบัดนี้เขาก็สิส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ที่เพิ่นบูชาเข้ามาค่ะจั่งซี้ล่ะ
ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเสกให้อีก
แม่นให้เพิ่นเสกให้อีกรอบที่สอง
<laughs> เพิ่นเสกให้ก่อนรอบที่สอง
<laughs> เสกแล้วเสกอีกค่ะพุทธคุณเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ
จ้า
มาดูนวดสีผึ้งเนาะ
จ้ะบ่แม่นธรรมดาหนังประกำที่ได้มาเพราะว่าโดนขโมยลักไป
เพิ่นหูแล้วเคยบอกให้เพิ่นฟังแล้วเคยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้ว
โอ้ <laughs> กลับมาคืน
<laughs> นะคะ
คนเอาไปบ่ได้
ก็วันนี้ก็พามาแพ็คสีผึ้งนะคะ ใส่ตลับเพื่อจะส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่บูชามานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เป็นสายขาวนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเดี๋ยวก็จะให้คุณยายนะคะ คุณย่าอวยพรให้นะคะ ก่อนจะปิดวิดีโอนะคะ
เด้อขอแม่ๆ FC เด้อพ่อครูประกำช้างพ่อใหญ่กระเด็นครูบาอาจารย์พญาสารช้างใหญ่พญาช้างโขงสามเศียรนกงา ปกปักรักษาแม่ๆ FC เด้อปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลนองทองไหลมาให้พบแต่ความดีมีแต่ความสุขเด้อสาธุ
สาธุค่ะค่ะ วันนี้นะคะ น้องหมิวกับคุณย่าก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันไหนนะคะ ก็จะมาพบใหม่พบกับคุณพ่อคุณแม่ใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ